วันนี้ตลกฮะ ประยุทธ์เห็นไหมฮะออกไปลง พื้นที่ไปในสถานที่น้ำท่วมไปนี่โอ้โหคุณดูดิฮะขึ้นรถของ ทางทางการน่ะนะรถอะไรไม่รู้คันสีส้มๆแล้วก็ ไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องที่ ประสบภัยน้ำท่วมเงียบเงียบเหงาเหลือเกินทำท่ายังไงนะอย่างนี้เหรอ เงียบเหงาเหลือเกินครับประชาชนไม่มีออกมาต้อนรับกันเยอะแยะมากมายไม่มีเลยมีแต่หน่วยงานข้าราชการแล้วก็ตำรวจที่อำนวยความสะดวกให้กับ พลเอกประยุทธ์แต่ละนอกเหนือจากนั้นเนี่ยยกสามนิ้วกันยกสามนิ้วก็นะข่าวมันออกมาว่าไงพลเอกประยุทธ์สวนเลยยกสามนิ้วระวังนะไอ้คนที่ทำเนี่ยไอ้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยลูกเนี่ยต่อไปอนาคตจะลำบากโอ้โหคือรัฐบาลชุดนี้นะ ผมพูดแบบกลางๆนะครับก็ก็ขู่มาตั้งแต่แรกว่าถามว่าวันนี้เนี่ยเกิดการประท้วงดาวกระจายกันทั่วประเทศอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปรากฏการณ์ปกติแล้วนะครับ มันไม่ใช่ปกติแล้ว ออกมาประท้วงวันนี้เนี่ยเรามีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยนะถ้าออกมาประท้วงกันพร้อมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดรัฐบาลอยู่ไม่ได้นะครับ รัฐบาลไม่สามารถอยู่ได้เลยเพราะว่าคุณจะบอกว่าอันนี้เป็นแค่คนกลุ่มหนึ่งก็ไม่ได้ เพราะวันนี้เนี่ยทั้งประเทศออกมาไม่เอาประยุทธ์ เออแล้ววันนี้ประยุทธ์จะอยู่ไปเพื่ออะไรเดี๋ยวเหตุผลมันมีแต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่านะครับนะ พลเอกประยุทธ์ก็พยายามที่จะนะพยายามที่จะไม่ได้ยินในเสียงที่ประชาชนนี้เขาเรียกร้องให้ลาออก คือผมกำลังจะบอกอย่างนี้ฮะพลเอกประยุทธ์เขาไม่ได้ยินหรอกเพราะจริงๆพลเอกประยุทธ์หรือรัฐบาลชุดนี้เขาไม่ได้มาจากประชาชนก็อย่างที่บอกเขาปล้นอำนาจมาแล้วเวลาประชาชนเนี่ยนะเออพูดตะโกนเรียกร้อง เขาจะสนใจไปทำไมในเมื่อเขาไม่ได้มาจากประชาชนถูกไหม วันนี้ใครบอกประยุทธ์มาจากประชาชนก็ไม่ใช่นะเพราะวันนี้ประยุทธ์นะโดนเสนอชื่อให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยสว ถามว่าประชาชนเลือกมาหรือเปล่าไม่เลือกแล้วคุณลองให้ประยุทธ์ไปลงแบบ การเลือกตั้งแบบทั่วไปสิ ดูซิประชาชนจะเสนอประยุทธ์เนี่ยมาเป็นนายกหรือเปล่าไม่มีทาง แต่วันนี้ประยุทธ์เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะได้รับเสียงสนับสนุนจาก นะพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยหลักๆเลยนะพรรคพลังประชารัฐแล้วก็บรรดาเหล่าสวต่างๆที่เขาลากตั้งมาแล้ววันนี้จะบอกว่าประยุทธ์มาจากเสียงประชาธิปไตยมาจากประชาชนมันไม่ใช่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง ต้องฟังว่าอย่างนี้ถ้าเขาไม่ได้มาจากเสียงประชาชนแล้วเขามาจากทหารจำเป็นต้องเชื่อประชาชนไหม เป็นผมผมมาจากทหารผมก็ไม่เชื่อประชาชนผมจะเชื่อทำไมอ่ะผมก็ไม่ได้ไม่ได้มาจากพวกคุณนี่ผมมาจากทหารแล้วทหารในบรรดาเหล่าสวต่างๆที่ผมลากตั้งมาเลือกผมเข้ามา ตั้งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้ประชาชนต่อให้ออกมาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนผมก็ไม่ได้ยินเพราะผมไม่ได้มาจากพวกคุณผมต้องแคร์อะไรนี่อันนี้คือผมคิดแทนเขานะใช่อย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ประยุทธ์ไม่ได้มาจากประชาชนต่อให้ประชาชนออกมาเป็นล้านก็ไม่สนใจทำไมอ่ะ แล้วก็จะขู่ไปเหมือนเมื่อวานน่ะที่นั่งอยู่บนรถของเอ่อ ของทางการน่ะแล้วบอกว่าเนี่ยพวกคุณน่ะเป็นพ่อเป็นแม่ออกมาชูสามนิ้วอย่างเงี้ยระวังนะลูกเนี่ยนะเขาจะเดือดร้อนก็จะอยู่ไม่ได้อนาคตนี่เฉียบไหมโอ้โหแล้วก็มีตำรวจรู้สึกว่ายศ น่าจะเป็นผู้การรั่วใครชี้หน้าประชาชนหรือว่าให้หยุดพูด คือประเด็นน่ะมันข่มขู่ประชาชนด้วยอำนาจไม่ใช่ความศรัทธาแล้วก็ถามย้อนไปอีกทีว่าประชาชนเคยศรัทธาประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ เอาจริงๆวันนี้เราถามนะบางทีเวลาเราพูดเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนก้าวไปสู่ว่าทำไมนายกถึงไม่ลาออกผมขออารัมภบทก่อน นะ ถามว่าวันนี้เนี่ยประชาชนเคยศรัทธาพลเอกประยุทธ์หรือไม่ ประชาชนถึงกับอึ้งในวันที่พลเอกประยุทธ์โดนยกมือให้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเขาไม่คาดคิด ว่าคนที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่เคยบอกว่าอยู่ในฝั่งประชาธิปไตยอย่างภูมิใจไทยอย่างประชาธิปัตย์ตกใจ ถูกไหมครับประชาชนตกเอา มารู้อีกทีมึนนะตอนเย็นเอานายกรัฐมนตรีได้ประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเออเพราะฉะนั้นเนี่ยความศรัทธาของประชาชนมันไม่ได้เริ่มขึ้นจากความศรัทธาคุณเห็นไหมเขาเริ่มขึ้นจากความงวยงงว่าเฮ้ยนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกได้ยังไงงงงงเพราะวันนั้นเนี่ยยกมือกันทั้งสภาคุณเห็นไหมสวยกมือเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีหลายกลุ่มนะครับว่า พูดว่าเอ้ยยังศรัทธาความเป็นนายกรัฐมนตรีของ ประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ผมก็เลยจะบอกว่าเฮ้ยมันมีความศรัทธาตั้งแต่ต้นด้วยเหรอ <laughs> ถูกไหมครับ นายกรัฐมนตรีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยประชาชนไม่ได้ศรัทธามาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่มาจากการยกมือโหวตของบรรดาเหล่าสวที่เขาลากตั้งเข้ามานะกับสสที่มันเปลี่ยนข้างกลับลิ้นนะสิ้นสันดานคนดีปรับจากประชาธิปไตยไปเป็นเผด็จการง่ายดายโดยอ้างว่าปลดล็อกประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคุณฟังผมดีๆนะ บรรดาพรรคต่างๆที่พยายามจะกลับตัวกลับลิ้นว่าเคยยกมือให้กับทหารแล้วรู้สึกสำนึกผิด พยายามเกาะกระแสที่ไหนไปก็พยายามเกาะกระแสที่นั่นที่ไหนฝั่งดูแล้วฝั่งรัฐบาลมีชัยก็ไปฝั่งรัฐบาลพอดูว่าฝั่งรัฐบาลจะเพลี่ยงพล้ำก็มาฝั่งประชาธิปไตยพวกนี้เชื่อได้หรือเปล่าก็ลองคิดดูเอาเองแล้วกันว่าว่าเป็นพรรคไหนบ้าง ไม่อยากจะพูดพอพูดและชี้ชัดว่าผมไปด่าไปว่าเขาอีกนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาไม่ได้มาจากประชาชนเพราะฉะนั้นเขาไม่ฟังคุณจะพูดได้ดังขนาดไหนเขาไม่ฟังวันนี้เขาไม่มีทางฟัง อ่ะเหตุผลสำคัญ เนี่ยวันนี้เห็นไหมมีสิ่งเร้าใจมาทุก Facebook Live ของผมเนี่ยมีสิ่งเร้าใจมีข้อมูลก็มาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกครั้งเลยอ่ะ คุณรู้ไหมว่าทำไมรัฐบาลชุดนี้ นะถึงไม่ยุบสภาคุณรู้หรือไม่ว่าทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงไม่ยอมลงจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรี อ่ะผมจะเฉลยให้ท่านฟัง ฟังผมดีๆนะ คือตอนนี้เนี่ยงบประมาณปีหกสามเนี่ยมันใช้ไปหมดแล้ว เค้กก้อนใหญ่มาหือมาหือมาเนี่ย สามจุดสอง ล้านล้านบาทเนี่ย นะ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเค้กก้อนนี้โดนใช้ไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในงบประมาณปีหกสี่ตอนนี้ครม.หรือพลเอกประยุทธ์หรือพรรค อะไรประชารัฐหรือพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคประชาธิปัตย์เขากำลังรอเค้กก้อนใหม่อยู่เป็นจำนวนงบประมาณรายจ่าย ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ สามจุดสาม ล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยงบตรงนี้เขารอกันอยู่เขารอเค้กก้อนใหญ่อยู่แล้วคุณจะให้เขารีบลงจากตำแหน่งทำไมวันนี้ให้เป็นให้ตายเถอะครับนายกรัฐมนตรีไม่ยอมลาออกแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะกระทบกับหลายกระทรวงคุณรู้ป่ะแต่ละกระทรวงเนี่ยงบมาเป็นแสนล้านเป็นล้านล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ แค่ไม่กี่เดือนงบประมาณปีหกสี่เงินก้อนใหญ่มหึมา จะถาโถมเข้ามาสู่รัฐบาลชุดนี้แล้วถ้าอยู่ๆมังเนี่ยยุบสภาลาออกเอ้าชิบหายกันไปหมดแล้วสุดท้ายเค้กก้อนนี้อยู่ที่ใคร ก็ ไม่ได้อยู่ที่ครม.ชุดปัจจุบันไม่ได้อยู่ที่ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้อยู่ที่พรรคพวกเขาไม่ได้อยู่ที่คณะรัฐมนตรีทุกตัวที่มาจากนะประชาธิปัตย์ก็ดีภูมิใจไทยก็ดีประชารัฐก็ดีหรือของสุเทพเทือกสุบรรณก็ดีไม่มีทางครับไม่มีทาง วันนี้ที่เขาเนี่ยปากกัดตีนถีบให้เป็นให้ตายยังไงเนี่ยไม่ยอมลาออกก็เพราะเค้กก้อนนี้เขารออยู่งบประมาณรายจ่ายนะงบประมาณทั้งหมดเป็นงบประมาณแผ่นดินประมาณ สามจุดสาม ล้านล้านเนี่ยที่จะมาแค่ไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะที่จะคลอดแล้วก็เคลื่องไปสู่กระทรวงต่างๆทั่วถึงทั่วถึงกันเนี่ยเขารออยู่เพราะฉะนั้นคุณจะมาประท้วงอะไรให้ลาออกช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเป็นการยากมากๆครับพี่น้องว่าทำไมนะวันนี้นะคำถามว่าทำไมนายกถึงไม่ลาออกชัดๆครับรอเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก่อนวันนี้ใช้เงินให้หมดก่อนถึงจะลาออก เข้าใจกันไหม <laughs> เข้าใจกันไหมแล้วข่าวมันออกมาว่าจะมีการกู้เพิ่มถึง หนึ่งจุดหกห้า ล้านสมทบไปสิครับ ฮะงบประมาณแผ่นดิน สามจุดสาม ล้านล้านบาทบวกกับ หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาท เค้กก้อนใหญ่กว่างบประมาณปีหกสามเสียด้วยซ้ำ ถ้าเป็นผมผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งไม่ใช่มาจากประชาชนเนี่ยนะมาจากการลากตั้งเนี่ย ผมก็ไม่ลาออก <laughs> จะลาออกทำไมล่ะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นการบ้านหนักนะของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ออกมาดาวกระจาย วันนี้อะมองมาฝั่งประชาชนที่เข้ามาร่วมชุมนุมกันบ้าง ผมเชื่อแน่นะครับ ถ้าดาวกระจายกันทุกจังหวัดอยู่ไม่ได้ครับต่อให้จะรอเค้กก้อนใหญ่ขนาดไหนคุณจะพัดยุงเวลายื้อเวลาอะไรสารพัดก็แล้วแต่ในเหตุผลของคุณเพื่อที่จะรอเค้กก้อนใหญ่คุณรอไม่ได้ครับเพราะคุณจะตายก่อนที่จะถึงก่อนที่เค้กมันจะมาหาคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับ เราเจอกับศึกใหญ่ตรงที่ว่าเหตุผลถามว่าวันนี้ที่นายกรัฐมนตรีไม่ลาออกไม่ยอมยุบสภาอ้างว่าเพื่อประชาชนกลัวประชาชนเดือดร้อนคุณเชื่อกันไหม เอาผมถามคำเดียวว่าคุณเชื่อกันไหมคุณเชื่อไหมว่าเนี่ยที่นายกรัฐมนตรีไม่ยอมลาออกเพราะกลัวประชาชนเดือดร้อนคุณเชื่อกันไหม แล้วมีกี่เหตุผลที่นายกไม่ยอมลาออก นะสูญเสียผลประโยชน์ไปเท่าไหร่ทั้งคอรอมอเงินเดือนสสเดือนละแสนสองแสนและกับงบประมาณที่มาแต่ละกระทรวงกระทรวงละหลายแสนล้าน ในส่วนตรงนี้เป็นงบประมาณแผ่นดิน สามจุดสาม ล้านล้านบาท กับเงินที่จะกู้นะ นะแก้ไขเพดานหนี้เนี่ยให้มันทะลุเพดานแล้วกู้มาอีก หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาทเนี่ยเพื่อมานะโปะ แล้วอ้างว่าเนี่ยในปีหกสามเนี่ยขาดดุลเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บภาษีไม่ได้ตามเป้าเลยต้องกู้มาโปะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับเหตุผลที่นายกรัฐมนตรีไม่ยอมลาออกก็เพราะรอเค้กก้อนใหญ่ที่กำลังจะมาถึงแต่ไม่รู้ว่าจะรอถึงไหมนะไม่รู้ว่าจะทนแรงเสียดทานของกลุ่มผู้ชุมนุมได้หรือไม่ เพราะวันนี้เนี่ยเขาก็เร่งเกียร์ใส่สปีดกันอย่างเต็มที่ว่าเอาแล้วแหละวันนี้เนี่ยยังไงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะรู้ดำรู้แดงกันไปข้าง